บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคมนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับเมื่อวานนี้มีงานบุญใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ งานบุญใหญ่ที่วัดป่าโพธิญาณ อำเภอสิรินธรนะครับ เป็นงานพิธี ตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา อุโบสถวัดป่าโพธิญาณ อำเภอสิรินธรนะครับซึ่งวัดแห่งนี้ ก็เป็นวัดสาขาที่แปดของวัดหนองป่าพงนะครับ ตั้งมาก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่นู่นแหละครับ ใน เมื่อวานนี้ก็เป็นการประกาศวิสุงคามสีมานะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวิสุงคามสีมาให้กับวัดป่าโพธิญาณตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยแหละครับ ก็ เมื่อวานนี้ผมก็ได้มีบุญไป ประกาศวิสุงคามสีมาของวัดป่าโพธิญาณนะครับ โดยมีประธานสงฆ์ก็คือ พระเทพวชิรญาณนะครับหรือหลวงปู่เลี่ยม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคนะครับแล้วก็เจ้าวาดวัดหนองป่าพง ซึ่ง หลวงปู่เลี่ยมนี้ก็เป็นพระมหาเถระสายธรรมศิษย์ของหลวงปู่ชานะครับ หรือพระโพธิญาณเถร ครับก็ถือว่าเป็น ศิษยานุศิษย์ ของหลวงปู่ชาเลยนะครับ แล้วก็มีท่านพระเทพวราจารย์นะครับเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ พร้อมด้วยพระครูโพธิสารคุณวัฒน์นะครับเจ้าอาวาสวัดป่าโพธิญาณ ท่านเจ้าวาดวัดป่าโพธิญาณหรือหลวงปู่บุญชูนะครับ ซึ่ง หลวงปู่บุญชูนี้ก็ถือว่าเป็นศิษย์ของหลวงปู่ชาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเมื่อวานนี้ก็มี พระเถรานุเถระ ที่สำคัญเลยนะครับ หลายๆรูปด้วยกันนะครับที่มาร่วมใน พิธีตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาประกาศวิสุงคามสีมาของวัดป่าโพธิญาณเมื่อวานนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทาง เจ้าคณะจังหวัดนะครับพระเทพวราจารย์เจ้าวาดวัดมณีวนารามเนี่ยนะครับ ท่านได้กล่าวสัมโมนยียคถานะครับโดยแจ่มแจ้งเลยนะครับอธิบายโดยละเอียดจนทำให้ ผมเองแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีเนี่ยได้มีความเข้าใจ แล้วก็แจ่มแจ้งเลยนะครับว่าพิธีตัดลูกนิมิตหรือการประกาศวิสุงคามสีมาเนี่ยคืออย่างไรนะครับ ซึ่ง ถ้าโดยย่อแล้วเนี่ยนะครับผมขออนุญาต ท่านเจ้าคณะจังหวัดพระเทพวราจารย์ในการที่จะนำ คำกล่าวสัมโมนียคถาเมื่อวานนี้ของพระคุณเจ้าเนี่ย มา บอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเพิ่มเติมนะครับว่า วิสุงคามสีมานี้ก็หมายถึงถ้าตามภาษาแปลเลยนะครับ ก็คือเป็นที่ดินที่แยกออกจากที่ดินของฝ่ายบ้านเมืองนะครับ ก็การ เอ่อเป็นการเป็นเขตที่ดินที่พระเจ้าแผ่นดิน พระราชทานให้แก่พระสงฆ์ เป็นการเฉพาะนะครับเพื่อใช้สำหรับสร้างอุโบสถ วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่ถูกต้องสมบูรณ์ แล้วก็มีฐานะทางกฎหมายทุกประการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสมบูรณ์ของความเป็นวัดนะครับที่มีขอบเขตที่พระเจ้าแผ่นดินนะครับซึ่งถือว่าแผ่นดินทุกตารางนิ้วของประเทศไทยเนี่ย คนที่เป็น เจ้าของเนี่ยก็คือพระเจ้าแผ่นดินนะครับในทุกๆตารางนิ้ว นะครับ ในวิสุงคามสีมานี้ก็หมายถึง แผ่นดินที่กำหนดเจาะจงแยกออกจากโฉนดแยกออกจากการปกครองท้องที่นะครับ ที่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอต่างๆที่ ดูแลในพื้นที่ต่างๆนะครับในเขตอำเภอเขตหมู่บ้านเขตตำบลต่างๆเนี่ย วิสุงคามสีมานี่ก็เป็นส่วนที่แยกออกมา แล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระราชทานให้กับ พระสงฆ์นะครับเพื่อที่จะไว้สร้างอุโบสถนะครับนี่คือคำประกาศที่เมื่อวานนี้ผมก็ได้ อ่านคำประกาศดังกล่าวซึ่ง เขาจะระบุ สถานที่ชัดเจนเลยนะครับว่าให้ ด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวิสุงคามสีมาให้กับวัด ใดนะครับเป็นเนื้อที่เท่าไหร่ด้วยนะครับของวัดป่าโพธิญาณเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ระบุอยู่ในประกาศวิสุงคามสีมาเนี่ยว่า ความกว้างเนี่ยสี่สิบเมตรความยาวแปดสิบเมตรก็คือเป็นบริเวณที่เป็น เขตพระอุโบสถเนี่ยแหละครับที่ เป็นพื้นที่ที่ ประกาศอยู่ใน วิสุงคามสีมาเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าได้บุญใหญ่นะครับเพราะว่าท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็บอกว่า วัดแต่ละวัดเนี่ยก็ไม่ ไม่ใช่มีกันได้บ่อยๆนะครับเพราะว่าหนึ่งวัดก็ต้องมีหนึ่งแค่หนึ่งอุโบสถนะครับ ดังนั้นในวัดส่วนใหญ่ที่เป็นวัดขณะนี้เนี่ยก็มีอุโบสถกัน แทบทุกวัดแล้วนะครับจะมีบางวัดเท่านั้นเองซึ่งนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นใครที่ได้มาในพิธีดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่า เรียกว่ามีบุญนะครับ มาได้มาร่วมในการประกาศวิสุงคามสีมาแล้วก็ตัดหวายลูกนิมิต พูดถึงลูกนิมิต อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็น พิธีกรรมนะครับซึ่งในลูกนิมิตที่จะฝังลงไปในรอบ พระ วิสุงคามสีมานี้เนี่ยก็มีทั้งหมดเก้าลูกด้วยกันนะครับโดยทั่วไปนะครับ ลูกที่หนึ่งเนี่ยเขาจะ บรรจุอยู่ที่กลางอุโบสถเลยนะครับก็จะมีการตัดหวายแล้วก็ วางฝังลูกนิมิตไว้ที่ตรงกลางนะครับ ของพระอุโบสถสัมผัสกับพื้นดินเลยนะครับ เพื่อถวายบูชาพระพุทธเจ้าเลยนะครับองค์ ลูกนิมิตลูกที่หนึ่งที่อยู่กลางอุโบสถอยู่ภายในอุโบสถเลย ส่วนอีกแปดลูกนี้ก็จะถูกจัดให้อยู่ในทิศต่างๆรอบพระอุโบสถเลยนะครับความหมายก็คือว่าเป็นการบูชาพระอรหันตสาวกนะครับประจำแต่ละทิศเลย โดยเริ่มตั้งแต่ทิศตะวันออกเป็นทิศแรกนะครับ ซึ่งโบสถ์ ทั้งหมดเนี่ยก็จะหันหน้าทางทิศตะวันออกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ลูกนิมิตลูกแรกก็จะวางอยู่ที่ด้านหน้าของอุโบสถเลย แล้วก็ไล่เรียงไปนะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจนครบ ทั้งแปดนะครับ ก็ มีนามเรียกตามทิศนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ตัดลูกนิมิตครบทั้งเก้าลูกเป็นที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ซึ่ง ถือว่าเป็นบุญของผู้ที่ไปร่วมงานนะครับผมก็ถือโอกาส เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปร่วมบุญด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสนำบุญเมื่อวานนี้เนี่ย มาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ท่านได้มีความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากอันตรายทั้งปวงนะครับได้บุญได้กุศลในครั้งนี้ในการที่ทำบุญใหญ่นะครับของจังหวัด แล้วก็เป็นมงคลกับชาวอุบลราชธานีของเราสืบไปครับพ่อแม่น้องครับ ใน วันเสาร์ที่ผ่านมาครับมีกิจกรรมสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเพื่อนบ้านติดบ้านใกล้เรือนเคียงติดกับจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยแหละครับ จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเลยนะครับ ครั้งที่สี่สิบเจ็ดครับ เมื่อวันเสาร์เนี่ยเป็นพิธีเปิด ก็ถือว่า จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็ รับเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ซึ่งแข่งเป็นครั้งที่สี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย เมื่อพูดถึงกีฬาแห่งชาติเนี่ยแหละครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจัดกัน ทุกสองปีนะครับสองปีจัดครั้งหนึ่งสองปีจัดครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย มีจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมาแล้วเนี่ยยี่สิบหกจังหวัดด้วยกันบางจังหวัดก็จัดหนึ่งครั้งบางจังหวัดก็สองครั้งบางจังหวัดก็สามครั้งแล้วก็มีจังหวัดที่เคยจัดสูงสุดสี่ครั้งคือจังหวัดเชียงใหม่ครับเอ่อเคยเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาแห่งชาติมาแล้วเนี่ยถึงสี่ครั้งด้วยกัน โดย ครั้งแรกเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเนี่ย เอ่อเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ โดยจัดครั้งแรกกันจัดที่กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ก็เคยเป็นเจ้าภาพอยู่ในการแข่งขันครั้งที่สิบสองครับ เอ่อเป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ในการจัดเนี่ยได้มาจัดเอาเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเลื่อนการจัดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาเนื่องจาก ขณะนั้นเนี่ยได้ น่าจะเกิดอุทกภัยนะครับจนทำให้ต้องมีการเลื่อนการแข่งขันมา จัดไม่ตรงปีว่างั้นเถอะครับที่ จังหวัดอุบลเป็นเจ้าภาพในครั้งที่สิบสองเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเป็นการจัดตอนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็เคยเป็นเจ้าภาพแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ใน จุดสำคัญที่สุดของการเปิดการแข่งขันในกีฬาแห่งชาติทุกครั้งเนี่ยนะครับก็จะมีการอัญเชิญไฟพระฤกษ์นะครับ เรื่องของไฟพระฤกษ์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดสำคัญของการจัดพิธีเปิดเลยนะครับ แต่ละครั้งก็จะมีวิธีการที่จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับหรือเรียกว่าเป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจเลยว่าเจ้าภาพจะใช้วิธีจุดไฟพระฤกษ์อย่างไรนะครับก็เราก็ได้เห็นหลายๆวิธีด้วยกัน คราวนี้มาดูเรื่องไฟพระฤกษ์นิดนึงครับ ไฟพระฤกษ์ที่อัญเชิญมาเพื่อประกอบพิธีเปิดกีฬาแห่งชาตินั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไฟพระฤกษ์ที่พระราชทานมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้นะครับ วิธีการไฟพระฤกษ์เนี่ยนะครับในการที่จะ นำไฟถามว่าไฟเนี่ยมาจากไหนนะครับ ก็มี มีพิธีนะครับในเรื่องของการนำไฟพระฤกษ์เนี่ย สำนักพระราชวังครับเขาจะในแต่ละปีเนี่ยในหนึ่งปีในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะทำหนึ่งครั้งนะครับ โดยจะนำเอาพระแว่นสุริยการนะครับอันนี้เป็นชื่อเลยนะครับก็เหมือน พระแว่นสุริยการนี่ก็คือเหมือนกับแว่นขยายนะครับที่เราเคยเห็นในการทดลองอยู่บ่อยๆว่านำแว่นขยายมาส่องกับแดดเนี่ยแล้วก็ จัดระยะให้เหมาะสมเนี่ย แสงก็จะถูกรวมไปจี้ที่ วัตถุที่เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ทำให้เกิดไฟลุกขึ้นมาได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นวิธีการที่นำไฟจากดวงอาทิตย์เลยนะครับโดยการรวมแสงโดยแว่น พระแว่นสุริยการนะครับนี่คือชื่อชื่อเรียกอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับซึ่งเป็นของโบราณเลยนะครับ ถ้าตามประวัติเนี่ยพระแว่นสุริยการเนี่ยเคยใช้มาตั้งแต่สมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นั่นนะครับตอนที่ท่านทรงงานด้านดาราศาสตร์อยู่นะครับก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ นะครับแล้วก็สำนักพระราชวังเขาก็จะนำพระแว่นสุริยการเนี่ยไปทอดไว้ที่พระตำหนัก พระตำหนักจิตรลดาลโหฐานเลยนะครับแล้วก็ มีการ เลี้ยงไฟเอาไว้สำหรับพิธีสำคัญในปีนั้นเลยนะครับ แล้วก็ในการ รับไฟพระฤกษ์นั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะทรงจุดแล้วก็พระราชทานให้นะครับ ซึ่งก็นำมาใช้เป็นไฟพระฤกษ์ในการ ประกอบพิธีเปิดกีฬาแห่งชาติ วันนี้ก็เลยนำความรู้อันนี้มาฝากท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้นะครับจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ก็จะจัด ขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ามีนานะครับจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมเลย ครั้งนี้ถือว่าจัดนานนะครับยี่สิบเอ็ดวันด้วยกันเนี่ย เนื่องจากว่าเขาจะพยายามจะกระจายการแข่งขันเนี่ยให้ ไม่กระจุกกันนะครับทำให้คนเบาบางลงนะครับนักกีฬาก็ แข่งเสร็จในแต่ละประเภทก็อาจจะทยอยกลับไปบางส่วนนะครับ กีฬาประเภทอื่นๆก็ทยอยกันแข่งขันเพื่อที่จะไม่ให้กระจุกอยู่ใน พื้นที่มากเกินไปเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับครั้งนี้เลยจัดยืดเป็น ยี่สิบเอ็ด วันด้วยกันเดิมเนี่ยจัดประมาณ สิบสี่ วันเท่านั้นเองนะครับนี่คือกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดศรีสะเกษ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ถือว่าก็ได้ ผลอานิสงส์ไปด้วยนะครับเพราะว่าจะมีนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้ชมญาติของนักกีฬาต่างๆเนี่ย ก็จะเดินทางมา ผ่านทางจังหวัดของเราด้วยนะครับโดยทางเครื่องบินเนี่ยแหละครับเพราะว่า ผมเห็น สองสาม วันที่ผ่านมานี้เนี่ยมี ผู้โดยสาร เครื่องบินเนี่ยมาลงที่จังหวัดอุบลราชธานีเราเต็มทุกเที่ยวเลยนะครับแล้วก็ถือว่าบางส่วนก็อาจจะพักค้างที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ทำให้คึกคักครับเศรษฐกิจเรื่องของที่พักเรื่องของร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็ จะได้ พลอยคึกคักไปด้วยนะครับ ก็ร่วมกันนะครับต้อนรับ ผู้ที่เข้ามา ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับในนามของ เพื่อนบ้านนะครับ จังหวัดเพื่อนบ้านนะครับที่ เราก็ได้ กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดของเราตามไปด้วยนะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กลับมาเรื่องโควิด สิบเก้า ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ตัวเลข ถือว่าสูงที่สุดตั้งแต่ รอบไหนๆมาเลยนะครับเมื่อวานนี้จังหวัด ของอุบลของเราแต่ก่อนทราบจังหวัดอุบลเนี่ยไปดูของประเทศเราก่อนนะครับ ในระดับประเทศเนี่ย เมื่อวานนี้ผู้ป่วยก็ถ้าเป็น พี ซี อาร์ เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน คน ถ้ารวมการตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองด้วยเนี่ยก็อีก สามหมื่น นะครับรวมๆแล้วก็มีผู้ป่วย โดย โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ ห้าหมื่น คนต่อวันนะครับซึ่งถือว่าสูงสูงอยู่นะครับ ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ในระดับประเทศเนี่ยห้าสิบเก้าคนก็ยังเป็นตัวเลขสูงที่สุดในช่วงหลังนี้อยู่นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยห้าสิบเก้าคนเนี่ย ในห้าสิบเก้าคนเนี่ยสี่สิบหกคนเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลระดับประเทศนะครับแล้วก็จังหวัด ที่ติดเชื้อห้าลำดับแรกสูงสุดเนี่ยก็คือกรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับสมุทรปราการ ชลบุรีแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาครับนี่คือห้าลำดับแรกที่มีผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้สูงอของระดับประเทศนะครับ ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ ถึงแม้จะไม่อยู่หนึ่งในสิบก็ตามแต่จำนวนเยอะอยู่นะครับ เมื่อรวมทั้งการตรวจโดย โรงพยาบาลโดยวิธี พี ซี อาร์ นะครับกับตรวจเองด้วยโดยวิธี เอ ที เค รวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คนครับเป็นครั้งแรกที่เกิน หนึ่งพัน คนนะครับสูงสุดเท่าที่เคยมีมานะครับนี่คือสถานการณ์ที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องอยู่เสมอเลยนะครับว่า ตัวเลขเนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเพราะเรื่องของ โอไมครอนเนี่ยมันจะติดง่ายนะครับติดกันง่ายแล้วก็ตอนนี้เนี่ย พอเริ่มติดง่ายแล้วก็อาการไม่รุนแรงเนี่ยการระมัดระวังต่างๆนี้ก็จะลดลง ประกอบกับ นโยบายต่างๆเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะต้องเปิดเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับทำให้เรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆก็มีมากขึ้นทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็เป็นเหตุผลสนับสนุนอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขของทุกๆจังหวัดเนี่ยตอนนี้ก็สูงขึ้นอุบลของเราก็สูงขึ้นนะครับเกิน หนึ่งพัน คนเป็นวันแรกตั้งแต่มีโรคโควิด สิบเก้า มานะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตของจังหวัดอุบล มีสี่คนด้วยกันนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวเรื้อรังทั้งสี่คนเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติญาติญาติพี่น้องด้วยนะครับที่สูญเสียนะครับ แต่ก็อย่างนั้นนะครับคืออย่างที่กราบเรียนครับถึงแม้ โรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน เรารับทราบกันว่าเป็นแล้วไม่รุนแรงนั่นก็หมาย อาจจะมีเหตุผลเนื่องจากตัวเชื้อเขาเองด้วยนะครับแล้ว เป็นอีกเหตุผลหนึ่งคือการฉีดวัคซีนครับพ่อแม่น้องครับ ดังนั้นเรื่องวัคซีนเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ เราต้อง ฉีดให้ครบนะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญเลย ทางคุณหมอเขาก็ฝากมาบอกผมทุกครั้งเลยนะครับว่า ฝากให้ผู้ว่าพูดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนิดหนึ่งเพิ่มเติมย้ำอีกนิดหนึ่งว่าใครที่ครบ ฉีดสองเข็มแล้ว แล้วครบที่จะต้องฉีดเข็มสามเนี่ยนะครับครบสามเดือนเนี่ย ขอให้ฉีดเลยนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันถ้าฉีดเข็มสองแล้วทิ้งเกินสามเดือนเนี่ยภูมิคุ้มกันมันจะลดลงไปเกือบหมดเลยนะครับดังนั้นเข็มสามจึงเป็นเข็มสำคัญเลยนะครับที่จะกระตุ้นขึ้นมาแล้วทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน ที่จะ เวลาติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่รุนแรงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องควบคู่กับมาตรการบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรื่องการป้องกันตัว แบบครอบจักรวาลนะครับ ล้างมือใส่หน้ากากไม่ไปในที่แออัดไม่ทำกิจกรรมเสี่ยงนะครับ ทานอาหารก็ มีช้อนกลางส่วนตัวอาหารก็ร้อนหน่อยทำนองนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมาตรการบุคคลนะครับซึ่งต้องเน้นย้ำอยู่ เมื่อวานนี้ผมก็ได้เชิญท่านนายอำเภอเก้าอำเภอด้วยกันนะครับที่มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อ สูงนะครับเก้าอำเภอด้วยกันเนี่ยก็มีตั้งแต่ติดเชื้อห้าสิบคนจนถึงร้อยกว่านะครับ ก็มาประชุมแล้วก็เชิญทางผู้แทนของทางเทศบาลนครอุบล เทศบาลเมืองนะครับวารินนะครับพิบูลเดชอุดมเนี่ยก็เข้ามาประชุมด้วย นะครับประชุมทาง video conference ทางระบบเนี่ยนะครับทางไกล แล้วก็ได้พูดคุยรายงาน สถานการณ์ให้รับทราบนะครับ แล้วก็ได้มีการ ซักซ้อมถึง ย้ำถึงสิ่งที่ต้องดำเนินการ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้ก็คือ เมื่อวานนี้ก็ได้ประชุมกันนะครับสิ่งที่ย้ำก็คือเรื่องของการเลี่ยงกิจกรรมรวมกลุ่มนะครับโดยให้ไป ทางนายอำเภอก็ต้องแจ้งกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปดูแลลูกบ้านนะครับ การทำกิจกรรมเสี่ยงๆรวมกลุ่มแล้วก็มีโดยเฉพาะยิ่งรวมกลุ่มรับประทานอาหารรวมกลุ่มดื่มสุราเนี่ยต้องงดต้องเลิกแล้วนะครับในช่วงเวลาที่มีติดเชื้อกันเยอะๆ เพราะว่าท่านถึงแม้ท่านจะแข็งแรงเนี่ยนะครับแต่ว่าคนที่บ้านเนี่ยครับบางทีอาจจะมีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่ป่วยเรื้อรังเนี่ย เขาก็จะอันตรายนะครับถ้าติดเชื้อก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ต้อง เอ่อเรียกว่างดเลี่ยงนะครับกิจกรรมเสี่ยงต่างๆแล้วก็ งานบุญต่างๆอันนี้ก็ต้องเคร่งครัดนะครับ อาหารต่างๆเนี่ยถ้าเลี่ยงการรับประทานร่วมกันได้เนี่ยคือตอนรับประทานอาหารนี่จะเป็นจุดเสี่ยงอย่างยิ่งเพราะว่า เรามีการเปิดหน้ากากเรารับประทานร่วมกันแล้วมีการพูดคุย เรายิ่ง ไม่ได้ใช้ช้อนกลางหรือว่านั่งใกล้ชิดกันอีกเนี่ยก็ มีโอกาสสูงเลยนะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่เปิดหน้ากากนั่งโต๊ะเดียวกันใกล้ๆกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะครับดังนั้นถ้าเลี่ยงได้นะครับก็ห่อขอห่อขอกลับบ้านนะครับไปทานที่บ้าน แล้วก็ ในงานบุญต่างๆก็ต้องงดเลยนะครับ สุรานะครับ แอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อห้ามตามคำสั่งอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่น้องครับต้องช่วยกันเพื่อที่จะให้ พี่น้องปลอดภัยให้มากที่สุดเลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี